โคตรน่ารักเลย
جيب الزربية، جيب الزربية كلهم. واه.
เอ็มดูกินหอยสิ
สาวฉัน
ما كاين مروان.
นอนหันตูดไป
ما هو جار كاين مروان.
ทาง เขา
กิน
هذا ديالي، شكون هذا؟ ولا نسيتي؟
อะไรของหนูเนี่ยอ้วน เอาผ้าแม่หมดทุกอันเลย
โดดเร็วเกินถึงบอกไม่รู้เนี่ย
นะ
ها؟ لا فمي تقول.
เอฟเฟกต์สุดฤทธิ์
หนูเอาผ้าแม่หมดทุกอันเลยนะมีตังค์ ไอ้ที่
ما عنديش الصواب.
อ้อนอ้อนจริงๆอ้อนแบบนี้จริง
อ่ะถึงอยู่ แล้วลงโกดัง
ๆหมั่นไส้
أكيد الصندوق اش كتحطب وحده الطواليت والاخرى
เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ได้สไนตะเว้นเหรอวะ
نمشيو.
ละ
علاش؟
รู้อะไรชิบ
ได้แต่ปืนที่มีชอบเนี่ย M16 เนี่ยได้ทำไมนะก็ไม่รู้
โอเค ได้สไนได้สโคปแล้ว โอเค ก็ยังชั่วไม่ใช่สไนปืนเปล่า
ใครลูกซองคู
ใส่นะมันกด รอบที่แล้วมั้ง
บอกมันไม่ควร
ขั้นตนะใส่บ่เป็นวะ
กูได้ฟ้อง
เวลาแลนกดถือเหรอ มันจะ กันของมันเองอะ
มันบ่ได้เฮ็ดอิหยัง มันกันเอง
เหรอ เฮ้ยมีตัวมีตัวมีตัว
เอ๊ะข้างหลังพี่ข้างหลังมีตัว
มันกันเองแล้วก็เฮาก็กดปุ่มหม้องปุ่มยิงกันบ่ที่มันเป็นปุ่มเหมือนคือจั่งบั้งข้าวหลาม
จังหวะ
มันสิพุ่งไปแล้วก็ฟันนะ
มันอ้อมมาฝั่ง นี้ละ
Watch out! Watch out!
โอ้โห
ได้ไหมจอย
มากหน่อยมากหน่อย
โอเค
หนูมองอยู่
มาหน่อย เอาหน่อยจะได้ไม่ไป
มันจะอยู่ฝั่งทางเนี้ย มันวิ่งมา หนูวิ่งอ้อมขึ้นมาอยู่เลยมองไม่เห็นมันเลยไปไหนแล้วไม่รู้
ไม่ใช่บอทนะ
คนไม่ใช่บอท
โอเค
Number 4 enemy
ไม่ได้ยิน
นั่นไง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 
Watch out! Watch out! Watch out!
วิ่งมาแล้วน่ะ
Watch out!
เห็นยังเห็นยัง
บ้าน ยัง
วิ่งมาบ้านนี้ละ
Marked a location. Marked a location. Marked a location.
วิ่งมาบ้านนี้ละ
Marked a location.
รออยู่
ไปทางบ้าน โดดลงมาแล้วโอ้โหอันนี้โดดอย่างฉิวเลยไปหาเบอร์สี่ละ
Marked a location. Watch out!
ไปหาเบอร์สี่ละ
Watch out!
ไปหาบ้านเหลืองสีเหลือง
นี่
Watch out!
เข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว
โอเคเจอ
Watch out! Marked a location.
enemy
Marked a location. Watch out! Watch out!
น็อก สวยอีกตัวหนึ่ง
ตัวไหนวะมันโอ้ยอยู่ในบ้านออกมาแล้วออกมาแล้ว
มากเลยมากเลยมากเลยเห็นมากเลย
ไหนแล้ววะ
Watch out!
ตรงนี้ได้ยินเสียงตรงนี้
Watch out! Watch out!
ไม่ชอบเลย M16 เนี่ยยิงทีแบบไม่รัวไม่ได้มันฝั่งนี้ฝั่งนี้
Watch out! Watch out! Watch out! Watch out!
สวย ระเบิดนะอย่าเพิ่งเข้าไปนะ
ร้อย
มีตัวนี่แต่ไม่อีก บนบ้าน
หมดยัง
อันนี้บอทมั้งบอท
เสียงตีนอยู่เสียงตีนอยู่
คน
บนข้างบนข้างบนข้างบน คนอยู่ข้างบน
เดี๋ยวไปห้องเข้าไปเองเดี๋ยวไปห้องเข้าไปก่อน
ข้างบนข้างบนดาดฟ้าเลยข้างบนดาดฟ้า
ไป
ตามกูตาม
โดดยัง
มันโดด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  โดดแล้ว
ไงวะ
เอาออกหนาว มาออก
ไงวะ
โอ้ยเบอร์สี่
ไงวะ สวย ชุบด้วย
เดี๋ยวให้เขาออกหนาวเดี๋ยวซามูไรกันให้โดยเขา
โอ้ยเบอร์สี่ตายเลย
สวยเลย
Thank you.
คนนะคนนะ
Thank you.
คนนะคนนะ
Please recall me. Please recall me.
ทางไหนวะ หูฟังไงบ่ได้ยินอยู่
โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
<laughs>
Awesome. Awesome.
หมดแล้วนะ
บ่มียาให้กันบ่มียา
โอเคโอเคเฟน
เอามาแล้ว
ขอสกาแล้วกัน
รอก่อนแป๊บนึง โอ้สโคปเพียบเลยวะ
ยิงเดี๋ยวผู้เดียวได้บ่สี่คิว
หนูไปได้เองก็ได้พี่ฟาร์มของมาก่อนก็ได้ มีรถอยู่ตรงนี้หนูไปได้เอง
เพียบ
ไม่ลูกเหลือป่ะ มันไม่ลูกเลยหมดลูก
ลูกยังนี่ลูกเขียววางอยู่นี่ว่าลูกเขียววางอยู่นี่
ลูกเขียวลูก
เอาสโคปนี่เอาสโคป6เอาสโคป4ด้วย เอาสโคป4ป่ะอ่ะ
กูว่าใส่M76ว่าหั่นบนเรือเลย สโคป6กูยิง ก็สโคป4เขายิง M762
กระเป๋ากูเต็มอีหยังวะ
ไม่ใช่โฟสองเลยเดี๋ยว
เดี๋ยวไปเปลี่ยนปืนก่อน ซื้อปืนก่อน
ใช่โฟ
ใช้ไทยพวกนี้ใช่
เฮ้ยมีตัวนี่หว่าชิบหายละ
Awesome. Awesome.
อยู่ไหนอยู่ไอ้นั่นนะ
ตอนไปสู้บ่
อ่า
อยู่อะไรนะ
มามากันหนูหน่อยมาที่ชุบ
เรียบมาเดียว ไป มาก
Please recall me.
ไปนู่นก็ได้ว่าไปในวง ก็ได้
Please recall me.
โอเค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  โอเคพี่ไปด้วยกันไหมหรือจะฟาร์มของก่อน
เดี๋ยวเปลี่ยนปืนแป๊บนึง
แล้วเข้าไปที่นั้นก็ได้ตรง
เปลี่ยนปืนแป๊บนึง
ใจเย็นนะเพื่อน
มีเยอะเลยเห
ที่
เข้า
รอ
ชุบมันมีคนนะพี่
ไม่ได้
ไม่รู้ว่า เห็นรถจอดอยู่อ่ะ น่าจะไปเรียกเพื่อนมันนั่นแหละ
จอยเป็นคนเดียวเหรอ ว่า
นายมีรถเขาเขา ชุบยังชุบแล้วใช่ไหม
แล้วอ่ะ
กำลังจะไป
เออ
โอ้ยรถก็ติดจังเลย อืม
คุยกันหูเรื่องมาแล้วสองคนเนี่ย นั่นเลย
มาแล้วล่ะ
แล้วก็ซื้อมากัน ย้ายไปแล้วสิเอารถไปแล้วบ่
บ่มีรถแล่นมา
จะไปร้านค้าวะเขาเห็นรถอยู่ร้านค้าเมื่อกี้ให้จอยขี่ไปจอยขี่ไปบ่
จอยขี่มามั้ง
จอยขี่รถลังร้านค้าไป
เดี๋ยวมาเบิ่งถนนอยู่ถนนอาจจะมีรถ
ก็จะไปซื้อแม็กผมไม่แม็ก รถอย่างได้เอาง่ายๆซะ ปืนมีแต่ปืน
เฮ้ยมีรถมาอีกชิบหาย
I'm recalling a teammate. I'm recalling a teammate. Thanks.
แล้วขอหน่อยอะไรไปเขาขอรถ
Thanks.
ไปยัง
ว่าอะไรกันล่ะ
เรียกแล้วเรียกแล้ว เรียกแล้วแต่มีคน
โอ้ยอยู่ไกลกันมากเลยจ้ะ
ตามตูดนะ
มันอยู่ตรงไหนแล้ววะ มีคนนะ
อ๋อ บอท
ไปไหนแล้วอ่ะ ไม่ใช่บอดคนมันขี่รถมา
ไม่ใช่ตัวนี้ตัวเธอเมื่อกี้
มันไปไหนแล้วอ่ะ
มันซุ่มนะระวังนะ โอเคเจอรถแล้วมา
มันจะมาเรียกเพื่อนมาหนูว่า
บ่ ที่ไปตำอะไรก็จะไปตำตรงกลางหน้าผากไม่ห้อยเหยียบเดี๋ยวเขาขอระวัง
เจอรถแล้วนะ อะไรเงี้ย
Watch out!
นายขี่เครื่องบินบ่
ผู้ใดเอาจะผม
Help!
ว่าเขา
เฮ้ย
Watch out!
มันนอนอยู่ตรงหญ้ามันนอนอยู่ตรงหญ้า
ฉันทราบดีบ่ อ๋อ
Watch out!
โอเคโอเค
โอ้ยเบอร์สี่ไปไหนอ่ะ
ฮะ
โอ้ยเบอร์สี่ไม่ได้อยู่กับหนูที่หายแล้ว
เอาพี่ชุบตรงนี้เลย
Number four come please.
น่าจะได้ชุบไหม มาละขึ้นรถ
เบอร์สี่อยู่ใกล้ๆเนี่ย number four number four come come come
ไป
ทันไหม น่าจะทันน่าจะทัน เดี๋ยวรอบนี้พอก่อนนะเดี๋ยวเขาพาชวนไปตลาดก่อน
come อยู่ come อ๋อ
เดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวทักไปไหมนะ
โอเคค่ะ thank you
Thank you. Thank you.
มีกี่ตัวใจ โอเคมาแล้ว มาแล้ว
ตัวตัวเดียวจ้ะตายแล้วเบอร์สี่จัดการตายแล้ว
เดี๋ยว อ๋อโอเค อยู่ไกลกันเกินเรา
I got supplies. I got supplies.
เราต้องเกาะกลุ่มกันเลย
หนูก็ กระตุกอะไรนักหนาวะ หาของก่อนของหาไม่ครบเลย
มันน็อกหรือมันตาย
ตายแล้วตายแล้วเบอร์สี่จัดการแล้ว มันยิงหนูนอกแหละเบอร์สี่ก็เลย ปลายปืน
เอารถน้ำมันหมดนี่หว่า เปลี่ยนรถเปลี่ยนรถ
รถคันหนึ่ง
Watch out! Watch out!
มีอะไรคะ วาย เล่นเกมอยู่
เครื่องบินมาส่งของเหรอ เห็นบ่น่ะ เครื่องบินมาส่งของว่ะ มันลงอยู่แถวๆปั๊มน้ำมันไหม ไปบ่มาขึ้นรถบ่
ไปสองคนอ่ะ ไม่สงสัย
ไปหมดนี่ดอกปะ เพราะว่าถ้าเกิดมันแยกกันเดี๋ยวมันสิคือเมื่อกี้นี่ จอยไปไหม
อยู่ไหนอะ
มา
อ่ะอยู่ไหนหาไม่เจอ
ลงยังหมดนี่
แล้ว
อืมคนบอกเล่นเกม ก็ยังจะ
มีเครื่องบินอีกลำหนึ่ง
แจ้งเตือนไว้ก็ได้ แยกกัน
Marked a location. Marked a location.
แอร์ดรอปที่
Watch out! Watch out! Marked a location. Marked a location.
เขา ไปสิไป
ดูอยู่ห่างๆไง
นี่ไง
ดูก่อนดูก่อนดูก่อน
นี่ละ ต้อง
จอดตรงนี้ก่อนเนี่ยเดี๋ยวเพิ่งเข้าไป
ทางมันอยู่จนเขา
โอเคปลอดภัย
ทางจนอยู่ลงไปเหยียบ
ปลอดภัยบ่ไอ้ อย่ามันมีคนมาเอาคือกัน ก่อสร้าง
ใส่ก่อนใส่คอได้คอใส่
เบอร์สี่เอาแล้วมั้ง
นี่ได้ใส่บ่
จอยอยู่ไหน จะไปแฟร์กันไหมเพื่อนนะ
ฮะ จะไปต่อเหรอ
ที่ฝั่งที่ขอบ
อยากได้ตรงไหนบอกนะ โอ้โหกลางดงเลย
โอ้วงแดง
อะไรวะเนี่ยทำไมเสียงดับ ชิบหายละ หูฟังแบตหมด สองฝั่งเลยกูบัดที่นี่
กลางวงเลย
กลางดงระเบิดเลยดอกนี้ โอ้ยเพียงกัน
ของชำรวยมาเอาเปิดเบียร์ก่อนหมู่เลย
เพียงกันอยู่โอ้ย
โอ๊ยบ่ได้
Marked a location. Marked a location.
เดี๋ยวได้เปิดเบียร์ก่อนนะเดี๋ยวเพิ่งเปิดค้นเปิดเบียร์ก่อน
เฮ้ยมีตัวมีตัวมีตัว
Marked a location. Marked a location.
มีตัวมีตัว
แต่วงต่ำ
อ่า ไม่เสร็จไม่เสร็จว่าเข้า
I need a scope. I need a scope. Marked a location.
บ้านหลังสีฟ้ามีตัว
Marked a location.
I need a scope. I need a scope. I need a scope. I need a scope.
คนแบบนี้วะเนี่ย
I need a muzzle. I need a scope. I need a scope.
โอ้ยบักตัวเนี้ย เดี๋ยวบ่เห็นเลย นี่มันแล่นอยู่นี่
เปิดบ่ได้
ยิงบ่ได้วะ
ใจเย็นใจเย็น เขาวงก่อนบ่ไปเขาเนี่ยวง
Marked a location.
มันก็ต้องเข้าอยู่เด้
Marked a location.
เพราะว่าวงกับ
ลงไปแล้ว
ได้น้ำมันละ
บ่มีหยังเลยตอนนี้ ติดโตมีปลายผืนท้ายผืนยังบ่มีจักอย่าง
เดี๋ยว เติมน้ำมันรถก่อนสองถัง
มันมีคนอยู่2-3คนในบ้านเนี่ย ถ้าเกิดเปิดเมื่อกี้น่าจะเข้าวงไม่ได้
ต้องเปิดบ่ต้องเปิดโอ้พร้อมไปฟัง
Watch out! Watch out!
ขี่เบี่ยงไปทางเนี้ย
Marked a location. Marked a location.
เสียงปืนเหรอ ใช่ปะ
พี่ขึ้นไปแย่งไมค์เขายุดซื้อๆซื้อๆเออ
อย่าเบรกอย่าเบรกไปเลยเหยียบเลย วางข้างบนนะพี่
วางเลยวางเลยเอาแค่ล้มลงไปก็พอ
จอดก่อนไหมจอดก่อนไหมจอดตรงเนี้ยจอดตรงเนี้ย
เสียงปืนอยู่ไหนวะ
หนูกลัวมันหลบอยู่ตรงบ้าน เราอยู่กลางวงพอดีเลยนี่หว่า
โดนล้อมเลย ไอ้ flare gun ตรงนี้มันคนไม่มีเหรอ ตรงเนินเขาเนี่ย
นู่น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 
Marked a location. Marked a location.
คนคนคน
โอเคแล้ว นะครับเปิดเลยเด้
Watch out!
เปิดเลยเปิด เลย
Watch out!
เฮ้ยบังต้นไม้วะ
นี่เลย
ไม่เห็นนะมีแต่
บังต้นไม้วะ
ไม่มีกล้อง
สวย สวย เอาหายไปแล้ว
ไม่นอกเลย ต้องล้างล้าง
ลงทางล่างต้นไม้ต้นไม้
ตามมาตาม
Marked a location.
ต้นไม้
Marked a location.
บักเจิดมาดินี่ เห็นมั้ยล่ะ
เดี๋ยวล้างต้นไม้ ตรงนี้ต้นไม้ตรง
Watch out! Watch out!
สมมติแล้วสมมติ แล้ว
Watch out!
สองสอง
เฮ้ยยังวะ
มีรถมา ใช่ไหมไปเครื่องบิน
สวย
Help! Help!
ยิงไม่ได้ใส่วะ
Help! Help!
อืม
Watch out!
ครับ
Watch out! Location. Mark the location.
นาขั้นถอยกลับมาเลยวะ
เข้าไปได้เลย ฟังนี่ก็มีได้แต่ฟังนี่ก็มี
Watch out! Watch out!
สโมกวะสโมกวะ
นี่อยู่สโมกอะ
มา
ค้านเขาสโมกเลยวะ
ถึงมาถึง โอ้ย
โอ้ยไม่ทันอีก
นี่เดิน
โอ้ยสะดุดวะมันกระตุกวะ
เราไม่ต้องกดฟันอ่ะกดวิ่งไป
ฮะ
เนื้อกระตุกมากเลยอะชิบหายแล้วชิบหายแล้ว บ่ได้ยินเสียงหรอกบัดนี้นี่
ไม่มีสมุกเลย
มาแล้วมาแล้ว ข้างหลังมาแล้วข้างหลังมาแล้ว นั่นไงนั่นไง ต้นไม้ ซ้าย
Enemies ahead!
เอ้ยคือบ่ได้ยินเสียงวะ
ฝั่งทางนี้
Watch out! Watch out!
เดี๋ยวต้นไม้ข้างหลัง เดี๋ยวต้นไม้นี่แหละนี่นี่นี่
จอยพี่ไม่ได้ยินเสียงวะเนี่ย
โอ้ยอย่าหันเร็วไหลข้างหลังใต้ ใต้ใต้ใต้
Watch out! Watch out!
ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ตรงนั้น
ระเบิดไหม
โยนมาแล้วโยนมาแล้ว
งานที่คันไปมาได้
ได้ยินไหมจอยได้ยินไหม เน็ตหลุดมากเลยเมื่อกี้เนี่ย
เย็นเงินเบิดล่ะ
ของเขาบ่ได้ยินเราเมื่อกี้เงียบเงียบกริบเลย
ไปนู่นแล้วนี่ไปนู่นแล้วฝั่งนู้นแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว
Watch out! Watch out!
จอยอยู่นี่จอย
ไม่มียาน้ำกินแล้วด้วย
Marked a location. Marked a location.
ในศพพี่ต่อไม่อยู่
เออเออเฮ้ยเฮ้ย
เหลือกี่ตัววะเนี่ยเหลือโคตรเยอะเลย
สมองอยู่สมองอยู่
เราอยู่โล่งเลย
อย่างมันมีเรียกว่าโตดจากว่ายิ่งกันมันยิ่งก็คือ
อยู่ข้างบนเหรอพี่มันอยู่ข้างบน
Watch out!
กับพี่มีสลิงนะ
โอ้ยโดนเหรอ จอยพี่โดนเหรอ
โอ้ยสโมกไม่มีเลยสโมกไม่มีเลย
เดี๋ ยวถอยได้ถอยได้ถอยได้
พี่
เอ้ยมันมีตัวมันมีตัวมาจอยจอยจอยมีตัวมา
Enemies ahead.
เฮ้ย
Enemies ahead. Marked a location.
จบ
Marked a location.
โอ้โห
โอ้โหมันเอาดาบมาฟัน
แม่งเน็ตกระตุกมากเลยเมื่อกี้เสียงเงียบไปเลยเดี๋ยวไปตลาดกันนะ
ไกลเกิน
น่าจะไปตลาดกันนะ เดี๋ยว
โอเค
แป๊บหนึ่งออกแป๊บหนึ่ง